คิดถึงตลอดไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึง ทุกปีจะบอกกับลูกเสมอว่าจะทำบุญให้แล้วนะ
แต่มันนานมันนานก็จริง แต่สำหรับคนที่ที่เขาได้รับ ผลกระทบเนี่ยมันเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันก็จะต้องจดจำอ่ะพอใกล้เมษาเอาอีกแล้ว มันมีความรู้สึกอ่ะ ถ้ามันมีความยุติธรรมจริงอ่ะ มันคงไม่ถึงสิบห้าปีหรอกค่ะ
วันที่สิบเมษาเนี่ย เขานัดพ่อแม่ ว่าไปเจอกันที่ราชประสงค์เพราะราชประสงค์เรายังไม่เคยไปไปถึง พ่อแม่ก็นั่งรออยู่ที่เดอะเฮดนะนั่งรอรอแล้วรอเล่า
ทุ่มกว่านะ ทำไมลูกยังไม่มาก็โทรหา โทรศัพท์หาปั๊บเขารับ ตอนทุ่มห้าสิบสี่นั่นแหละ เราก็ไม่คิดเนาะว่าณเวลานั้นตอนนั้น จะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ได้ยินเสียงลูก
เขาบอกที่สี่แยกคอกงัวหรือสะพานผ่านฟ้าเขายิงกันแล้ว เราก็ไม่เชื่อคนข้างหลังเป็นพวกพยาบาลอะไรเราก็ไม่เชื่อแล้วเฮ้ยมันยิงกันไปดูได้เขามีวิดีโอที่ราชประสงค์นะก็มี สี่ห้าคนที่นอนอยู่บนเวที แม่เขาถามว่า มีมีลูกชายไหมไม่มี ไม่มีแล้วก็มากลับมาที่เก่าก็นั่งอยู่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
พอประมาณสักตีหนึ่งกว่า ก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา แต่ปรากฏเสียงที่มันมันตอบเรามามันไม่ใช่เสียงลูกเราไง อันนี้เป็นพยาบาลนะคะโทรจากโรงพยาบาลราชวิถี ลูกคุณถูกยิง หายใจรวยลิน
ประมาณราชวิถี โอ้เราก็ไปเลย เฮ้ยทำไมเป็นลูกเราวะ
ตอนที่แม่ไปเห็นลูกครั้งแรกนะโอ้ทำไมมันเหมือนในหนังเลยวะเนี่ย ตัวเลขมันอยู่ที่สามสิบสี่สิบ แม่ก็เข้าไปกอดเขาเนาะบอกเขาที่หู โบ๊ทแม่มาแล้วนะโบ๊ทอย่าเป็นอะไรนะ โบ๊ทต้องอยู่กับแม่นะ เสร็จมันก็ขึ้นปี๊ดขึ้นไปแปดสิบ เก้าสิบ อืมแล้วจากนั้นมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง จนเหลือเลขศูนย์ พ่อกับแม่ก็อืมทำใจเนาะเราก็อืม พยาบาลเขาก็มาบอกพอแล้วนะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เช้าวันใหม่ในเช้าวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ค่ะ
เช้าวันนี้เราจะมาไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเป็นการเผชิญหน้ากันค่อนข้างที่จะรุนแรงและสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะอ่อนไหวและตึงเครียดมากเลยทีเดียวนะคะเกิดความสูญเสียขึ้นค่ะซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยนะคะก็ทราบมาว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบห้า รายด้วยกันค่ะ
ค่ะซึ่ง
แยกเป็นพลพล
ทำใจ เอาธรรมะเนี่ย เข้าข่มตัวเองหลอกตัวเองไปวันวันหนึ่งลูกยังมีชีวิตอยู่ลูกเราไปเที่ยว ลูกเราไปต่างประเทศเหมือนคนบ้าไหม เหมือนเนาะ จริงๆ
ใหม่ๆก็ทำใจไม่ได้อยู่บ้านมาเป็นเดือน ไม่ออกไปไหนเลยโทรทัศน์ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่เป็นเดือนแล้วทำใจก็อยู่ไปอย่างนั้นน่ะ ทุกวันนี้ของทุกอย่างแต่ละชิ้นแต่ละอัน อยู่ครบ ไม่เคยทิ้ง นาฬิกาก็ติด ติดกับมือเขาก็โรงพยาบาลเขาจะเก็บไว้ให้เป๋าเนี่ยมันก็มีเอกสารของเขา มีตังอยู่ห้าร้อยยี่สิบบาท ของเขาอยู่ในนี้ แล้วก็ถุงมือเหลือข้างเดียว โทรศัพท์เครื่องนี้แต่ว่าของที่ที่นั่นน่ะมันถูกขโมยไปแล้วแต่นี่ก็ไปหาซื้อมามันมันมันเป็นทรงเนี้ย แล้วก็ไอ้บัตรเนี่ยเขาก็ไปทำเขาเอง ทำที่โรงพยาบาลบริจาคอะไรต่างๆสารพัดแต่ที่ว่าไม่ยกให้กับสภากาชาดเพราะว่ามันเป็นคดีอยู่ก็เลยไม่ได้เอาไปให้เขา แล้วก็รองเท้าคู่นี้ มันเป็นรองเท้าที่เขารักมากแต่ หายไปในวัน ในวันที่ถูกยิง เราก็ไปหาซื้อ ที่สิงคโปร์ไปหาในในในประเทศไทยไม่มี เนี่ยก็ได้คู่นี้มาอันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้เลยเก็บตั้งแต่สิบห้าปี เนี่ยคู่นี้สิบห้าปี
ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยโบ๊ทจะเป็นเด็กที่ไปโรงเรียน ไปเองได้ ทำเองได้ทุกอย่าง คือรับผิดชอบตัวเอง ไม่ดื้อ ทั้งซอยก็รู้จักโบ๊ทหมดมีแต่คนรัก เพราะเขาน่ารัก
จบพระนคร คือไอ้ตรงเนี้ยเขาอยากได้ปริญญา เพื่อจะได้ไปหางานทำ ที่ง่ายที่สุด งานอะไรก็ได้ไม่เลือก เขาเป็นเด็กที่ เสียดาย
คือคือเรื่องการไปไปม็อบเรื่องการเมืองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แม่กับพ่อเนี่ยก็จะดูแค่โทรทัศน์ จะยังไม่ได้สนใจอะไรตัวเขาเนี่ยแหละ เป็นคนพาพ่อกับแม่ไป ท่านทักษิณโดนยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ย เดินลงมาเลยอ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยมันไม่ถูกนะเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่นั้นก็เริ่ม ออกไปม็อบ เต็มตัว คือตอนนั้นพูดตรงๆว่าคนเสื้อแดงรักกันมากนะ มี แบบคือเราก็ไม่เคยเห็นสังคมไม่เคยเห็นม็อบอะไรที่ ที่เขารักกัน ไม่ได้หมายถึงแกนนำนะหมายถึงประชาชนอย่างเราเราเราก็มีความรู้สึกว่า ลูกเราคิด คิดถูกเนาะที่อยู่ที่อยู่ข้างนี้ ที่อยู่ข้างเสื้อแดง อืมเราคิดอย่างนั้น
คิดถึงตลอดไม่มีวันไหนที่ไม่เคยคิดถึง และยิ่งใกล้ๆทุกปีจะบอกกับลูกเสมอว่า จะทำบุญให้แล้วนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น วันที่สิบเมษา หลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าร่างกายพ่อไม่ค่อยดีไอ้ก่อนจะผ่าตัดเนี่ย จะทำทุกครั้งเลยทำทุกวันเลย ถ้ามีเวลาทำกับข้าวไปใส่บาตรให้ลูก เราจะคุยกันทั้งสองคนว่านะ ใกล้แล้วนะ ลูก ก็ร้องไห้บ้าง แต่ร้องไห้ตลอดตลอด
แต่มันนานมันนานก็จริง แต่สำหรับคนที่ที่เขาได้รับ ผลกระทบเนี่ย มันเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันก็มันก็จะต้องจดจำอะ ถึงเวลาเนี่ยใกล้เมษาเอาอีกแล้ว มันมีความรู้สึกอะ ซึ่งปีปีหนึ่งอะมันก็เร็วเนาะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนคดีทั่วๆไป ยิงคนตายคุณยังต้อง ตำรวจจับมาได้ เอาลงโทษได้ แต่ลูกเราอะ ทำไมอะสิบห้าปีแล้วไปไหนอะคดีไปไหนอะ แล้วเราเราเราจะหวังอะไรได้ไหมเนี่ย เวลามันเปลี่ยนไป ใจคนมันก็เปลี่ยนไป มันมีอีกหลายเรื่องหลายราว อย่างพรรคการเมืองก็เหมือนกันพรรคอื่นเราไม่รู้แต่พรรคที่เราเราให้ใจมาตลอด บางครั้งเจอหน้าพวกเราญาติญาติถามเราคำเดียวว่า เอ้ามาทำไมกัน ได้เงินเยียวยาแล้วไม่ใช่เหรอหรือ คือศพคนตายเนี่ยถามว่า จะต้องเงินอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่ใช่นะ ถามเราไหมอะว่าเราอยากได้ไหมเงินอะ เราไม่อยากได้
ไม่พอ ไม่คุ้ม ขอลูกคืนดีกว่า นะ ผมว่าขอลูกคืนมีความสุขกินข้าวกันสี่คนพ่อแม่ลูก นะ ทุกวันนี้บอกว่า มีความสุขไหมกินข้าวไม่มีความสุข กินไปอย่างนั้นกินไปให้ความอยู่รอดไป แต่ถ้าลูกอยู่ มีความสุขมากกว่า ถ้าบอกว่ามีความหวังไม่มีเพราะว่า ในรัฐบาลของของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย มันมีฝ่าย มันมีฝ่ายอำมาตย์อยู่ในรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งมันทำยาก ไอ้ยิ่งศาล ไอ ซี ซี ตัดไปเลยเพราะว่ามัน ขนาด ตอนนั้นที่ว่า ทางพรรคเพื่อไทยมีอำนาจเซ็น เขายังไม่เซ็น แล้วจะไป จะไปให้ใคร ก็ได้ข่าวว่าเขากลัวอะไรก็ไม่รู้ก็เรื่องของเขาเราไม่มีสิทธิ์เราก็ไม่เคยไปเรียกร้องไม่เคยไป ไปเฮวเฮวเฮวว่าอะไรไม่ใช่ ก็ อย่าไป หวังอะไรเยอะแยะ แต่ก็ติดตามตลอด ว่ามันมีข่าวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามติดตามตลอด
อยากให้มี ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเล็กๆแสงสว่างไปๆก็ยังดี ขอให้มันได้ไปถึง อยากให้แบบนั้นมากกว่า เพราะว่าในประเทศเนี่ยเราไม่ต้องเรียกร้องหรอก ดูทรงแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้แน่นอน ถ้ามันมีความยุติธรรมจริงอ่ะ มันคงไม่ถึงสิบห้าปีหรอกค่ะ
ก็ ถ้าขอโทษเนี่ยมันก็ ดีสำหรับ ทุกๆคน คนเรา โดนนิดโดนหน่อยยังขอโทษแต่นี่ฆ่าคน ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันทุกคนก็ดักก็ดีเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ คนเสื้อแดงจะบอกดินบอกฟ้าว่าคนอย่างข้าก็มีหัวใจ คนเสื้อแดงจะบอกดินบอกฟ้าว่าข้าคือคนไทย คนเสื้อแดงจะถามดินถามฟ้าว่าถ้าไม่มีที่ยืน ที่สมคุณค่า จะถามดินถามฟ้าว่าจะให้ข้าหาที่ยืน เองหรืออย่างไร